สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่าเด็กๆคะจำได้ไหมคะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยเรื่องอะไรกันไปคะ เอ๊ะ ใช่ค่ะ เรื่องสัตว์นานาชนิดนั่นเองค่ะ แต่วันนี้ครูยุ้ยนะคะ ก็มีนิทานมาฝากเด็กๆหนึ่งเรื่องค่ะ ชื่อเรื่องว่ากุ๋งกิ๋งไปสวนสัตว์ อ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเที่ยวสวนสัตว์กับพี่กุ๋งกิ๋งพร้อมๆกันเลยค่ะ ยามเช้าสุดแสนหรรษา กุ๋งกิ๋งเริงร่าหน้าตาสดใส จะไปทัศนศึกษา สนุกเฮฮาที่สวนสัตว์ใหญ่ ถึงสวนสัตว์ต่อแถวเกาะไหล่แล้วพากันไปนั่งรถมาลา เที่ยวสวนสัตว์ต้องระวังไม่ส่งเสียงดังเดี๋ยวสัตว์ตกใจ ดูนกเพนกวินแสนเพลินจับกลุ่มกันเดินเตาะแตะอุ้ยอ้าย พากันเล่นลื่นไถลแสนสนุก ตัวกลมกระปุกลุกว่ายน้ำสบายใจ นั่นไงสิงโตเจ้าป่า ยืดอกสง่าอยู่ใต้ต้นไม้ มีขนรอบคอสวยงาม กู่ร้องคำรามเสียงดังก้องไกล ยามสายแดดส่องอากาศร้อน ฮิปโปลงนอนแช่ในน้ำใส กระพริบตากระดิกหูสะบัดหาง แล้วอ้าปากกว้างกุ๋งกิ๋งชอบใจ เจี๊ยกเจี๊ยกเสียงเรียกของลิงไม่ยอมอยู่นิ่งซุกซนสดใส ปีนป่ายห้อยโหนวิ่งวุ่นฝูงลิงชุลมุนกุ๋งกิ๋งตาลาย ถึงเวลาตอนเที่ยงวันกุ๋งกิ๋งกินอาหารข้าวขนมผลไม้ หม่ำจนอิ่มแปร่แสนอร่อยเสร็จแล้วค่อยเก็บขยะทิ้งถังใหญ่ เที่ยวสวนสัตว์วันนี้สนุกจริง หนูน้อยกุ๋งกิ๋งเจอสัตว์มากมาย ถึงเวลาต้องกลับแล้วล่ะ ไปก่อนนะเพื่อนสัตว์จ๋าวันหน้ามาใหม่ อ่าเด็กๆคะนิทานจบไปแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ในสวนสัตว์มีสัตว์มากมายเยอะแยะเลยใช่ไหมคะอ่าต่อไปเราไปเรียนเสริมประสบการณ์กันต่อเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูปิ่นอีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าคลิปที่แล้วครูปิ่นก็ได้สอนที่อยู่อาศัยของสัตว์ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าสัตว์แต่ละชนิดนั้นชอบกินอะไรเป็นอาหารคะ อ่ะเด็กๆพอจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้ครูปิ่นจะมาสอนเรื่องอะไรนะ อ่ะใช่ค่ะครูปิ่นจะมาสอนเรื่องอาหารของสัตว์นั่นเองนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆพร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ อ่าเรามาเริ่มที่สัตว์ตัวแรกกันก่อนนะคะ นี่ค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าแมวชอบกินอะไรเป็นอาหารคะ ไหนลองตอบครูปิ่นซิ อ่า แมวชอบกิน ปลาทูเป็นอาหารใช่ไหมคะ อ่าใช่แล้วนะคะเด็กๆอ่าต่อไปนะคะ นี่ค่ะเด็กๆรู้ไหมคะ นี่ตัวอะไรคะ อ่าใช่ค่ะหมีแพนด้านะคะแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าหมีแพนด้าเนี่ยชอบกินอะไรคะ อ่าครูปิ่นจะบอกนะคะว่าหมีแพนด้านั้นชอบกินใบไผ่นะคะเป็นอาหารนะคะเด็กๆนี่ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่ค่ะ นี่ผีเสื้อนะคะแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าผีเสื้อเนี่ยชอบกินอะไรคะ อ่าเด็กๆตอบครูปิ่นได้ไหมคะ อ่าใช่ค่ะดูนะคะว่าผีเสื้อนะคะชอบกินนี่เด็กๆดูตรงนี้นะคะ อ่าก็จะกิน เกสรของดอกไม้นะคะเป็นอาหารนะคะเด็กๆนี่ตรงนี้นะคะ อ่าต่อไปนะคะ นี่ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะไหนลองตอบครูปิ่นสิอ่าใช่ค่ะกระต่ายนะคะแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่ากระต่ายเนี่ยชอบกินอะไรคะ อ่าสีส้มๆใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ เป็นอะไรคะอ่าไปดูพร้อมกันเลยนะคะ นี่ค่ะแครอทนั่นเองนะคะเด็กๆนี่ของโปรดของพี่กระต่ายเลย อ่าต่อไปนะคะ นี่ค่ะกระดึบกระดึบกระดึบนี่เจ้าหนอนนั่นเองนะคะเด็กๆแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าหนอนเนี่ยชอบกินอะไรเป็นอาหารคะ อ่า เด็กๆดูพร้อมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ หนอนนะคะจะชอบกินใบไม้เป็นอาหารนะคะ เด็กๆ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ ดูซิจะเป็นตัวอะไรเอ่ย นี่ค่ะ สิงโต นี่ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าสิงโตเนี่ยชอบกินอะไรเป็นอาหารคะ อ่า เด็กๆตอบกันแล้วใช่ไหมคะ นี่ค่ะ สิงโตนะคะ ชอบกิน เนื้อนะคะ เนื้อเป็นอาหารนะคะ เด็กๆ นี่ อ่า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น เด็กๆจำได้ไหมคะ นี่ตัวอะไรคะ อ่า จระเข้นั่นเองนะคะ เด็กๆ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าจระเข้เนี้ยชอบกินอะไรเป็นอาหารคะ อ่า จระเข้นะคะ ชอบกินเนื้อเป็นอาหารเหมือนกันนะคะ นี่เด็กๆดูเลย ต่อไปนะคะ นี่ เด็กๆรู้ไหมคะ ตัวอะไรเอ่ย อ่า น้องหมา แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าน้องหมาเนี่ยชอบกินอะไรเป็นอาหารคะ ไหนเราตอบครูปิ่นซิ อ่า เด็กๆดูพร้อมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ น้องหมานะคะ จะชอบกินกระดูกนะคะ เด็กๆ นี่ ต่อไป ว้าว เด็กๆรู้ไหมนี่ ตัวอะไรคะ อ่า ใช่ค่ะ นี่นะคะ เสือนะคะ เด็กๆ อ่า เสือนะคะ จะชอบกินอะไรเป็นอาหารนะ เด็กๆเราตอบครูปิ่นดูซิ อ่า นี่ค่ะ ชอบกินเนื้อเป็นอาหารเหมือนกันนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ก็จะเป็น นี่ มอมอ ตัวอะไรคะ อ่า วัวใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าวัวเนี่ยชอบกินอะไรเป็นอาหารคะ อ่า ใช่ค่ะ วัวนะคะจะชอบกินหญ้าเป็นอาหารนั่นเองนะคะ เด็กๆ อ่า อ่า เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าสัตว์แต่ละชนิดนั้นชอบกินอะไรเป็นอาหาร เอาละค่ะ วันนี้นะคะครูปิ่นก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย
อ่ะเด็กๆคะต่อไปเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเด็กๆ ให้เด็กๆพาเจ้าน้องแมวกับเจ้าน้องหมาไปหาอาหารหน่อยสิอ่ะเด็กๆคะ อ่าน้องแมวกินอะไรเป็นอาหารนะ เราไปดูกันสิคะว่าน้องแมวกินอะไรเป็นอาหารนะ อ่า ไปเลยค่ะ มาเลยค่ะ อ้าว กินปลาเป็นอาหารนั่นเอง อ้าว ต่อไปน้องหมา เด็กๆอย่าลืมพาน้องหมาไปหาอาหารของน้องหมานะคะ และอย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นใบงานการบ้านวิชาภาษาไทยนะคะเด็กๆ ให้นักเรียนโยงเส้นพยัญชนะกับรูปภาพให้ถูกต้องและระบายสีให้สวยงามอ่ะเด็กๆดูสิคะ ตัวแรกตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะคะเด็กๆ อ่า ถอฐานนั่นเองค่ะอ่ะเด็กๆดูสิคะว่ารูปทั้งห้ารูปนี้อันไหนคือถอฐานนะคะเด็กๆ เอ๊ะตอนรูปไหนนะ อ่า รูปนี้ใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆก็ ลากถอฐานไปหาตรงรูปภาพของถอฐานนะคะเด็กๆ อย่าลืมทำให้ครบทุกตัวนะคะ อ่า เด็กๆ อย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย